สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ถุงทองดีขึ้นแล้วนะคะ จากดูจากอาการที่เขากินอาหารได้นะคะ เขาดีขึ้นแล้วนะคะ พอเขากลับมาจากไปหาหมอใช่ไหมคะ เขาก็ นอนหลับอะค่ะ นอนหลับอาจจะเพราะฤทธิ์ยาลดไข้ที่คุณหมอฉีดให้นะคะ แล้วเขาก็นอน นุกก็ไปหาน้องหมาอยู่ทุ่งนาอยู่นะคะ นุกไปหาตัวเล็กตัวใหญ่ที่ทุ่งนามานะคะ แล้วก็ไปให้อาหารน้องหมาที่บ้านด้วย แล้วก็แมวที่โรงเรียนด้วยนะคะ เอ่อ นุกก็เลยกลับมาบ้านค่ำนะคะ ไปกับน้องผู้หญิงคนนั้นละค่ะ อ่า แล้วก็เขาก็มาเห็นเขายังนอนอยู่เลยนะคะ เขายังนอนอยู่เลย นุกก็กลับมาก็ นุกก็ได้ซื้ออาหารสำหรับที่มันกินง่ายอะค่ะ เม็ดเล็กๆที่ของ ของกินง่ายอะค่ะ ของแมวอะค่ะ นุกก็แล้วเขาก็มากินเนี่ยค่ะ เขาก็ตื่นขึ้นมากินนะคะ ก็ดีใจที่เขากินได้นะคะ ตอนนี้เขาก็ กิน กินเสร็จเขาก็กินน้ำ ก็ประมาณสามวันที่เขาไม่กินอะไรนะคะ แล้วนี่เพิ่งเขาเพิ่งกินเนี่ยค่ะ เพราะว่าก็เป็นอย่างที่คุณหมอบอกจริงๆนะคะ คุณหมอบอกว่าถ้าอาการไข้เขาลดลงเขาก็อาจจะกินข้าวแล้วไม่ต้องกังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่เหมียวเล็กก็กินเหมือนกันนะคะ กินเหมือนกัน ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาค่ารักษาให้น้องนะคะ ขอให้ท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยปังๆนะคะ ถ้าไม่ได้ผู้ใหญ่ใจดีเมตตาน้องก็คงจะไม่ได้ไปหาหมอนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ แมวเล็กก็ ทำเป็นงงนะคะ กินอิ่มแล้ว ก็ ดีใจแล้วก็ขอบพระคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี เป็นห่วงน้องนะคะ ที่ได้ทักมาถามที่ได้ถามในคอมเมนต์ ขอบพระคุณมากนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สวัสดีค่ะ